เอาละครับผมการสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FCMobile กันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะมาถึงตำแหน่งปีกขวากันบ้างแล้วนะครับผมกับ TOP สิบ อันดับ อาร์ ดับเบิลยู Meta ปัจจุบันเนาะปีกขวาสายพลิ้วยิงได้จ่ายแม่นนะครับผม เอ ไอ ฉลาดทุกตัว คัดมาให้แล้ว สิบ ตัวละครด้วยกันนะครับผมนะจะมีตัวอะไรกันบ้างนั้นก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง Powerpay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด สามพันเจ็ดร้อย บาทเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วน Star Pass เจ็ดร้อยสิบเก้า บาทเหลือเพียง หกร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆก็มีให้เลือกเติมเช่นกันนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบคำถามคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน พี ซี นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง พับ จี Free Fire Quanta อาร์ โอ วี นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FCMobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมมาเริ่มกันจากอันดับที่หนึ่งก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมตัวไหนที่ยังไม่เคยลองเหมือนที่บอกไปเนาะจะยังไม่เอามาจัดอันดับนะครับผมนะจะลองแล้วก็จัดอันดับเฉพาะตัวที่เคยซื้อมาแล้วนะครับผมหรือว่าเคยเจอมาเท่านั้นนะฮะอันดับที่หนึ่งตอนนี้ยกให้เป็นเมสซี่นะครับผมนะถ้าเกิดเปิดการ์ดได้เนี่ยก็ต้องอยากได้ตัวนี้แหละนะฮะราคานี่ก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะ สี่พันสองร้อยหกสิบ เอ็ม แพงกว่าโดนะครับผมนะเป็นไปได้นะเมสซี่เนี่ยตัวเล็กกว่านะแต่ว่าลูกดื้อลูกขยันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็การใช้งานในโหมด Manager ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะแต่โรนัลโดเนี่ยถามว่าดีกว่าไหมผมว่ามันก็ดีกว่านะเพราะว่าทางด้านของรูปร่างเนี่ยมันใหญ่ตัวสูงตัวใหญ่เนาะสามารถใช้ท่าตอกไข่ได้ด้วยนะครับผมตอกทีพุ่งเลยนะส่วนเลโอเนลเมสซี่เนี่ยมันก็เป็นนักเตะสายพิ้วนะครับผมนะสายพิ้วสายคล่องตัวนะมันจะคนละสไตล์กันนะอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับผมว่าอยากจะใช้งานตัวไหนเพราะว่ามันคนละตำแหน่งกันอยู่แล้วเนาะตัวนี้ฝีเท้าหนึ่งร้อยสิบสี่การยิงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผม ตั้งรับ สามสิบเก้า สภาพร่างกาย แปดสิบ แปดสิบสี่ เนาะทางด้านของส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรถนัด สอง เท้า skill move สี่ ดาวนะครับผมส่วนโดเนี่ย skill move ห้า ดาวนะมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเนาะตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติพิเศษมี roulette นะครับผมยิงปั่นโค้งยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อย work rate เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมสูงต่ำเนาะตัวนี้ไม่ได้ลงมาเล่นเกมรับอยู่แล้วส่วนใหญ่จะตัดเข้าในแล้วก็ไปยิงเองมากกว่านะครับผมตัวนี้ก็เก่งทั้ง manager แล้วก็โหมด head to head ข้อเสียอย่างเดียวของเมสซี่ก็คือทางด้านของลูกกลางอากาศแค่นั้นเลยนะฮะที่เหลือก็คือครบเครื่องดีทุกอย่างเลยเนาะ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่สองเกเรตเบลนะครับผมนะคนอื่นอาจจะบอกว่าเออโมซาร่าอาจจะเก่งกว่าฟิโก้อาจจะเก่งกว่าอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกส่วนตัวผมว่าเกเรตเบลนี่แหละตอบโจทย์ที่สุดละนะครับผมทั้งฝีเท้าเนาะการยิงการส่งนะครับผมการเลี้ยงเนี่ยถือว่าแบบครบเครื่องเลยนะฮะพญาวานอนนะครับผมฝีเท้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดการยิงหนึ่งร้อยหกการส่งบอลหนึ่งร้อยเนาะการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบตั้งรับหกสิบเก้าสภาพร่างกายแปดสิบหกส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็นห้าสาม skill move สี่ดาวนะฮะคุณสมบัติพิเศษมี roulette นะครับผมฟรีคิกทรงพลังเนาะมียิงปั่นโค้งมี skill เหนือชั้นแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลตัวนี้เก่งทั้งโหมด manager แล้วก็โหมด head to head เลยนะฮะตอกไข่ยาวมากนะครับผมแต่บางครั้งบางทีเนี่ยมันก็ตอกส้นสั้นก็มีนะเป็นบางครั้งบางทีนะอันนี้อาจจะแบบ bug หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ส่วนมากนะครับผมก็ต่อไข่ยาวอยู่แล้วก็ทางด้านของในโหมด manager ยิงจบสกอร์บ่อยมากนะครับผมนะ ปกติทุกครั้งที่ผมรีวิวตัวละครเนี่ยผมจะใช้เกเรตเบลนะครับผมในการยืนอยู่ตำแหน่งปีกขวานะเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันอยู่นะว่ามันจบสกอร์เนี่ยเกือบจะทุกครั้งเลยนะครับผมตัวนี้ผมก็ยกให้อยู่ในอันดับที่สองไปนะครับผมนะตัวต่อมาอันดับที่สามโมฮัมเหม็ดซาร่าครับผมซาร่าเก่งตั้งแต่ร่าง ที วาย แล้วนะครับผมนะตั้งแต่ร่างเก่าแล้วแหละปัจจุบันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมสำหรับร่าง ที วาย นะใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะแล้วก็อยากจะดัน rank ให้ขึ้นแบบ rank ระดับตำนานอะไรเงี้ยตำนานสามตำนานสองอะไรเงี้ยใช้ซาร่าร่าง ที วาย ก็ยังสามารถดัน rank ได้อยู่นะณปัจจุบันนะครับผมส่วนร่างบัลลงดอร์มาใหม่เนี่ยฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยสิบสี่เลยนะฮะการยิงหนึ่งร้อยสิบส่งบอลหนึ่งร้อยเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเนาะตั้งรับห้าสิบสภาพร่างกายแปดสิบสามส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรถนัดถูกเท้าด้วยนะครับผมเป็นห้าสี่ถนัดเท้าขวาเนาะแล้วก็ทางด้านของอ่า ท่าประสานนะหรือว่า skill move เนี่ยสี่ดาวเนาะถนัดเท้าซ้ายขออภัยนะอยู่ปีกขวาถนัดเท้าซ้ายนะถือว่าถนัดเท้าถูกฝั่งเนาะแล้วก็ทางด้านของคุณสมบัติพิเศษมีเปลี่ยนเลนมียิงปั่นโค้งนะครับผมแล้วก็มียิงไซก้อย work rate เป็นสูงปานกลางนะฮะมันอ่าลงไปประมาณครึ่งสนามนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยลงต่ำหรอกโมซาร่านะครับผมนะมันจะมีบางครั้งบางคราวที่อ่าใช้แบ็คนะครับผมที่หุบเข้าในอย่างเช่นตูรามอ่ะตูรามมันชอบไปยืนในตำแหน่ง ซี บี หรือว่าเซนเตอร์แบ็กนะครับผมซาร่ามันก็จะลงมาเอาบอลนะมันจะเป็นบางครั้งบางคราวแต่ถ้าเกิดว่าใช้พวกอ่าไมคอนนะครับผมฟิมปงอะไรต่างๆนานาอะไรพวกเนี้ยนักเตะที่มันเป็นแบ็คเติมสูงนะครับผมนะ อ่าโมซาร่าก็จะตัดเข้าในนะครับผมแล้วแต่ว่าแบ็คของเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนนะครับผมนะแล้วต่อมาอันดับที่สี่จอร์จเบสฮะ จอร์จเบสเนี่ยถนัดเท้าผิดฝั่งนะครับผมนะเป็นปีกขวาแต่ถนัดเท้าขวานะครับผมนะเนี่ยเป็นเท้า สี่ห้า อันนี้ก็คือข้อเสียแต่อย่างอื่นนี่คือดีหมดเลยนะในโหมด Manager ก็จบสกอร์เองได้ยิงบ่อยด้วยนะฮะฝีเท้า ร้อยสิบแปด การยิง หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับผมการส่งบอล ร้อยสาม เลี้ยงบอล ร้อยยี่สิบสาม นะฮะการตั้งรับมาที่ หกสิบเอ็ด แล้วก็สภาพร่างกาย เจ็ดสิบหก ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับผมเท้าที่ถนัดเนี่ยก็นี่ก็คือข้อเสียของเขาเนาะเป็น สี่ห้า ถนัดเท้าขวานั่นเอง skill move สี่ดาวนะครับผมคุณสมบัติพิเศษมี roulette แล้วก็มี skill เหนือชั้นสามารถเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ work rate เป็นสูงต่ำนะครับผมตัวนี้ไม่ลงมาเล่นเกมรับต่ำอยู่แล้วเนาะทางด้านของโหมด Manager เนี่ยเรียกได้ว่า tier god เลยนะครับผมนะเลี้ยงได้ยิงเองได้นะครับผมจบสกอร์เองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งเพื่อนเลยใครที่ชื่นชอบนักเตะแบบว่าเลี้ยงเข้าไปยิงเองได้นะครับผมจอร์จเบสถือว่าตอบโจทย์เลยเหมือนที่ผมบอกไปเนาะมันชอบยิงมุมแคบนะครับผมนะแล้วก็มันถนัดแค่เท้าขวาในโหมด Manager นี่ไม่เห็นยิงเท้าซ้ายเลยสำหรับจอร์จเบสเนาะใครที่อยากจะซื้อไปใช้งานก็อ่าแนะนำว่าคนที่ชอบจริงๆก็แล้วกันหรือว่าใครอยากจะ full team แมนยูก็แนะนำว่าให้ไปลองซื้อใช้ดูก็แล้วกันนะครับ ตัวต่อมาเนาะอันดับที่ห้าหลุยฟิโก้นะครับผมนะหลุยฟิโก้นี่ก็เหมือนจอร์จเบสเลยถนัดเท้าผิดฝั่งไปนิดนึงแค่นั้นเองนะฮะแต่ว่า stat ต่างๆนานาของฟิโก้มันจะดีกว่าจอร์จเบสนะทางด้านของส่วนสูงรูปร่างอะไรต่างๆนานาจะดีกว่าแต่จอร์จเบสเนี่ย status หรือว่า stat จะดีกว่าเนี่ยเห็นไหมฝีเท้าอย่างเงี้ยการเลี้ยงร้อยสิบเจ็ดแต่ทางด้านของจอร์จเบสเนี่ยเห็นไหมฝีเท้ามันร้อยสิบแปดการยิงเนี่ยร้อยสิบสองเลยการเลี้ยงบอลร้อยยี่สิบสามแต่ว่ารูปร่างเนี่ยมันจะผอมบางเนาะตัวมันจะเล็กตัวมันจะเตี้ยกว่าแต่ลุยฟิโก้เนี่ยคือตัวมันจะใหญ่กว่านะครับผมนะตัวมันจะหนากว่านั่นเองก็อยู่ที่เพื่อนๆว่าอยากจะใช้ตัวไหนเนาะแล้วแต่สไตล์การใช้งานของแต่ละคนแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะฝีเท้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดการยิงหนึ่งร้อยสามการส่งบอลหนึ่งร้อยสองเนาะเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบเจ็ดตั้งรับเนี่ยสี่สิบสามแล้วก็สภาพร่างกายแปดสิบห้านะครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็นสี่ห้า skill move สี่ดาวนะฮะคุณสมบัติพิเศษมีสับขาแล้วหลบออกมี skill เหนือชั้นนะครับผมเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้นะฮะแล้วก็มีทางด้านของ skill playmaker นะครับผมที่กองกลางควรจะมีนะแล้วก็มีทางด้านของยิงไซก้อยนะครับผมนะลุยฟิโก้เนี่ยสามารถจับไปเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกได้ด้วยนะครับผมหรือว่าตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็เลยจัดให้อยู่ในอันดับที่ห้าไปเนาะต่อต่อมาอันดับที่หกนะครับผมโอไวลานนะ over อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่าการใช้งานในโหมด Manager กับโหมด Head to Head ถือว่าแบบดีเยี่ยมเลยนะครับผมส่วนสูงอาจจะเตี้ยกว่าเกเรตเบลไปสองเซนนะครับผมนะแต่ว่าถ้าต่อไข่เนี่ยสับพุ่งพอๆกันเลยนะตอกพุ่งพอๆกันเลยนะครับผมฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยสิบเก้าการยิงหนึ่งร้อยสองเนาะการส่งบอลเก้าสิบแปดการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยเก้าตั้งรับสี่สิบเอ็ดสภาพร่างกายแปดสิบนะครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรเนาะเกเรตเบลมันจะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะเตี้ยกว่ากันไปประมาณสองเซนเนาะแล้วก็เท้าที่ถนัดเป็นห้าสี่นะครับผมถนัดเท้าถูกฝั่งด้วยเนาะ skill move สี่ดาวคุณสมบัติพิเศษมีแค่ยิงประตูจากระยะไกลแค่นั้นเลยเนาะตวัดชิ่งด้วยส้นแนวข้างอันนี้เป็น skill ติดตัวของโอเวลานนะฮะอ่า work rate เป็นสูงปานกลางลงต่ำบางครั้งบางคราวนะครับผมสำหรับตัวนี้ใครอยากจะซื้อไปใช้งานก็แนะนำให้จัดได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เก่งทุกโหมดเหมือนกันเนาะ ตัวต่อมาอันดับที่ เจ็ด ครับผมอุสมานเดมเบเล่นะครับผมจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะตอนนี้ฝีเท้า หนึ่งร้อยสิบห้า การยิง เก้าสิบห้า การส่งบอล เก้าสิบเก้า เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบสอง ตั้งรับ สี่สิบห้า สภาพร่างกาย เจ็ดสิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรถนัดสองเท้า skill move ห้า ดาวนะฮะคุณสมบัติพิเศษมี roulette แล้วก็มี skill เหนือชั้นนะครับผมเดมเบเล่เนี่ยใช้งานได้ประมาณ เจ็ดสิบ นาทีนะฮะหาสำรองไว้เลย ถ้าใครจะใช้อุสมานเดมเบเล่เนี่ยแนะนำว่าหาสำรองถูกๆไว้สักตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมเอาไว้เปลี่ยนช่วงประมาณแบบ เจ็ดสิบ นาที แปดสิบ นาทีอะไรประมาณนี้หลอดมันจะเหลืองนะครับผมนะเดมเบเล่เพราะว่าอ่ามันจะวิ่งขึ้นสุดลงสุดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะเป็นนักเตะสายขยันนะครับผมนะ roulette แล้วก็ skill เหนือชั้นนะฮะคือคุณสมบัติพิเศษของเดมเบเล่เนาะ work rate จะเป็นสูงปานกลางแต่ว่าเดมเบเล่เนี่ยมันลงไปล้วงบอลด้วยเป็นนักเตะสายขยันว่าอย่างนั้นเถอะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนักเตะสไตล์แบบว่าอ่าสายขยันนะฮะให้เพื่อนมีอ่าโอกาสจ่ายบอลได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็แนะนำให้ซื้อได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบนักเตะแบบว่าลงมาเล่นเกมรับต่ำนะครับผมนะแล้วก็ลงมาล้วงบอลเองอะไรเงี้ยเวลาจ่ายบอลขึ้นหน้าอ่าหาปีกหาตัวจ่ายบอลไม่เจออะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบนักเตะแบบสายขยันเนาะลงมาล้วงบอลแล้วก็ลากขึ้นไปยิงเองอะไรประมาณนี้ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยในโหมด Manager ก็จบสกอร์เองได้เช่นกันนะครับผมนะเก่งทั้ง Manager แล้วก็โหมด Head to Head เนาะ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่แปดฟิลโฟเดนฮะนี่เลย ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะตัวนี้ ฟิลโฟเดนนะครับผมนะฝีเท้าหนึ่งร้อยสิบการยิงหนึ่งร้อยหกเนาะการส่งบอลหนึ่งร้อยเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบสี่การตั้งรับมาที่ห้าสิบแปดสภาพร่างกายหกสิบเก้าส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็นห้าสี่ถนัดเท้าถูกฝั่งด้วย skill move สี่ดาวนะฮะ คุณสมบัติพิเศษมี Head Chop นะครับผมมี skill เหนือชั้นแล้วก็ playmaker work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดนะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นนักเตะสายขยันสไตล์คล้ายๆกับเดมเบเล่เลยนะครับผมมีสายฟ้าด้วยนะฮะปกติทางด้านของโฟเดนเนี่ยหลายๆร่างจะไม่มีสายฟ้านะครับผมนะมันจะมีแค่สองร่างมั้งถ้าจะไม่ผิดนะฮะมันจะอยู่ในตำแหน่งปีกซ้ายตัวหนึ่งนะครับผมนะที่มีสายฟ้าแล้วก็ปีกขวาน่าจะเป็นตัว ยู ซี แอล นะครับผมที่มีสายฟ้าเนาะตัวอื่นเนี่ยน่าจะไม่มีนะครับผมถ้าจะไม่ผิดนะส่วนล่างนี้เนี่ยมีสายฟ้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะซื้อมาเล่นได้เลยนะครับผมสามารถโยกเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็ตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับผมนะถ้าเกิดว่าจับไปเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับผมแล้วก็กองกลางตัวรุกเนี่ย over จะลดลงไปสองเนาะถ้าใครไม่ได้ติดอะไรตรงนี้ก็สามารถซื้อไปใช้งานได้เช่นกันราคาณปัจจุบันนะครับผม แปดร้อย เอ็ม นะถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อไปใช้งานก็อ่าผมยังไม่แนะนำเท่าไหร่ดีกว่าเอาไปซื้อโอไวลานดีกว่า แปดร้อย เอ็ม นะโอไวลานจบกว่านะครับผมทั้งการจบสกอร์การยิงรูปร่างอะไรต่างๆนานาโอไวลานถือว่าดีกว่านะ ฟิลโฟเดนเนี่ยคือตัวมันเล็กตัวมันเตี้ยเสียบอลง่ายนะครับผมแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือต่อให้ตัวเตี้ยแต่มันสามารถที่จะหม่งได้นะครับผมหม่งจบสกอร์เองได้เนาะอันนี้ก็คือข้อดีของฟิลโฟเดนนะฮะเก่งทั้ง Manager แล้วก็โหมด Head to Head นะสำหรับตัวนี้ ตัวต่อมาอันดับที่เก้านะครับผมนะซาก้าฮะ นี่เลยของอาร์เซนอลนะครับผมบูกาโยซาก้าฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยเก้าการยิงหนึ่งร้อยหนึ่งเนาะการส่งบอลเก้าสิบแปดเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบสองตั้งรับหกสิบสี่แล้วก็สภาพร่างกายเจ็ดสิบหกส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็นห้าสี่ skill move สี่ดาวนะฮะ คุณสมบัติพิเศษมีชิ่งด้วยส้นแนวข้างยิงปั่นโค้งแล้วก็ มี skill เหนือชั้นเนาะเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ แรกๆผมซื้อมาใช้งานอันนี้รีวิวไปแล้วด้วยนะไอ้บูกาโยซาก้าเนี่ยนะครับผมทางด้านของในโหมด Manager เนี่ยไม่ค่อยยิงเท่าไหร่ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มจะยิงแล้ว เอ ไอ เริ่มจะปรับแล้วนะครับผมนะใครที่อยากจะซื้อไปใช้งานในโหมด Manager อ่าเป็นตัวแบบสไตล์ตัดเข้าในยิงเองจบสกอร์ได้เองอะไรประมาณนี้ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับผมปัจจุบัน เอ ไอ ปรับแล้วนะสามารถจบสกอร์เองได้ด้วยนะครับผมนะปัจจุบันเนาะราคาปัจจุบันก็ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เอ็ม ค่อนข้างที่จะราคาแรงอยู่นะฮะถ้าเกิดว่าใครจะ full team อาร์เซนอลนะครับผมก็สามารถซื้อได้เช่นกันแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ full team อาร์เซนอลก็แนะนำว่าให้ไปซื้อโอไวลานดีกว่าเนาะโอไวลานนี่น่าจะตอบโจทย์กว่าทั้ง speed ทั้งการจบสกอร์นะครับผมแล้วก็รูปร่างนะฮะก็แล้วแต่คนชอบก็แล้วกันนะครับ ตัวต่อมาอันดับที่สิบนะครับผมนะการินชาฮะไอตัวนี้เก่งในโหมด Manager แล้วก็โหมด Head to Head เช่นกันนะครับผมสไตล์คล้ายๆเลีโอเนลเมสซี่นะฮะห้าดาวด้วย ตัวนี้เนี่ยฝีเท้า หนึ่งร้อยสิบสาม การยิง หนึ่งร้อยสอง การส่งบอล หนึ่งร้อยห้า นะฮะเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบสอง เนาะการตั้งรับ สี่สิบสาม แล้วก็สภาพร่างกาย หกสิบแปด ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับผมสูงเท่ากับเมสซี่เลย แต่ข้อเสียก็คือลูกกลางอากาศกับถนัดเท้าผิดฝั่งนะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสก็สามารถซื้อไปใช้งานได้เช่นกันเนาะ skill move มาถึง ห้า ดาวเลยนะฮะเล่นได้ทุกท่าในเกมเลยเนาะ คุณสมบัติพิเศษนะครับผมมีทางด้านของ Turn and Sprint นะฮะฟรีคิกทรงพลังยิงปั่นโค้งแล้วก็ skill เหนือชั้น work rate เป็นปานกลางปานกลางนะครับผมนะมันไม่ได้ลงต่ำมากนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะตัดเข้าในเข้าไปยิงเอง เช่นกันนะครับผมสไตล์เหมือนลีโอเนลเมสซี่เลยนะใครที่เน้นโหมด Manager ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เนาะเพราะว่าแผนต่อบอลนะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้แต่ถ้าเกิดว่าโยนบอลยาวเนี่ยก็คือเป็นจุดบอดเนาะเพราะว่าส่วนสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรลูกกลางอากาศก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนั่นเองนะฮะ เนี่ยคร่าวๆก็ประมาณนี้ ตัวตัวนี้ยังไม่เคยลองนะคนดูนะ ตัวนี้ยังไม่เคยลองนะครับผมไอตัวเขาเนี่ยก็ยังไม่เคยลองตัวไหนที่ยังไม่เคยลองจะยังไม่ได้ไม่ได้เอามาจัดอันดับนะฮะเนี่ยตัวใหม่ๆอย่างเช่นไอมาโคอาเซนซิโอเนี่ยก็ยังไม่เคยนะฮะ stat ก็ถือว่าโอเคนะราคาไม่ได้แรงด้วย ร้อยกว่า M นะถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อไปใช้งานก็แนะนำว่าลองไปซื้อ test ดูนะครับผมราคาไม่ได้แพง อันเดรอ่าไอตัวนี้ก็ยังไม่เคยลองนะ อันเดอร์สันเนี่ยนะครับผมนะ ฝีเท้าดีการยิงก็ถือว่าโอเคเลี้ยงบอลติดเท้าอีกต่างหากส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดถ้าตอกไข่นี่ผมว่าแบบน่าจะตอกยาวมากอะตัวเนี้ยดูดิ work rate เป็นสูงต่ำด้วยไอตัวเนี้ยน่าสนใจมากเดี๋ยวผมว่าจะซื้อมารีวิวอยู่ไม่รู้ว่า เอ ไอ ในโหมด Manager มันจะเป็นยังไงนะราคามันค่อนข้างที่จะถูกด้วยเดี๋ยวรอปั้นทีมใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าช่วงนี้กำลัง ซื้อนักเตะตัว over ร้อยเก้ามารีวิวนะครับผมเนี่ยเพิ่งได้มาสองตัวนะปูตการ์ดกาก้ายับสตัมนี่เดี๋ยวรอตีเม็ดแดงแล้วก็รีวิวทีเดียวแล้วก็มีเฟอร์นันโดเอโรเนี่ย ที่เพิ่งซื้อมานะอันนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับผมตูรามนี่เดี๋ยวก็ขายทิ้งละเดี๋ยวซื้อฟิลิปรามมารีวิวให้ ฝากด้วยนะครับผมร้านเติมเกมของเรา Powerpay แล้วก็ Power Gacha นะฮะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครยังไม่จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผมรวมไปถึงโปรแกรมจำลอง LD Player เนาะใครอยากจะเล่นเกมมือถือในคอมพิวเตอร์เปิดได้หลายหน้าจอประหยัด ซี พี ยู นะครับผมนะถ้าเกิดว่าคอมใครแรงเนี่ยก็เปิดได้ไปสิบจอแต่ถ้าเกิดว่าใครคอมไม่แรงก็เปิดได้ประมาณ สามสี่ จออยู่นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม